เอาละครับใครที่ชื่นชอบเครื่องดื่มชูกำลังอย่างกระทิงแดงฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดครับทางกระทิงแดงเขาเพิ่งจัดงานแถลงข่าวแคมเปญใหม่ กระทิงแดงแจกใหญ่ฉลองครบรอบ 23 ปีแมคโคร งานในวันนี้นะครับก็สนุกสุดฮาครับเพราะว่าเราได้พิธีกรอารมณ์ดีอย่างนันเน็กมาเป็นพิธีกรมอบโชคให้กับผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็ยังมีคุณชาคริตแย้มนามคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับมาร่วมสร้างความสนุกในงานที่แมคโครในวันนั้นด้วย
ขอต้อนรับคุณชาคริตแย้มนาม
สวัสดีค่ะ ทางลัดขึ้นทางลัด
ผมต้อนรับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถือว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมร่วมสนุกกันครับทั้งสองท่านเป็นสักขีพยานหน่อยละกัน
ได้ครับ
วิธีการนั้นง่ายมากๆเลยนะฮะผมรับสมัคร5คนนะฮะ5คนกติกาง่ายมากใครที่สามารถช้อปปิ้งแล้วเข็นรถเข็นกลับมาเป็นคนแรก ก็รับรางวัลชนะเลิศไปเลยนะครับ
วันนี้ก็มีการเล่นสนุกคือเล่นเกมกับลูกค้านะครับกับนักช็อปประจำขาประจำแมคโครทั้งหลายที่เขามาช็อปกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแจกของรางวัลมีอะไรเงี้ยครับ
ร่วมตอบแทนผู้มีอุปการะคุณตลอด 23 ปีที่ผ่านมานะฮะเป็นการร่วมมือกันของ 2 แบรนด์ใหญ่นะฮะและคนที่ได้กำไรกับงานนี้ก็คือคุณผู้ชมไงครับ
เห็นหน้าน้าที่ไหนนะครับ ก็ต้องมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน เพราะวันนี้ครับน้าเขาจัดหนักเอาเกมสนุกๆที่มีชื่อว่าเกมกระทิงแดงวัดดวงมาให้วัดดวงกันด้วย
เปิดมานะฮะป้ายของใครมีโลโก้กระทิงแดงเนี่ยนะฮะ รับสินค้าทั้งคันรถไปเลยนะฮะสาวๆฮะเดี๋ยวผมนับ1 2 3เปิดพร้อมกันเลยนะฮะ1 2เปิดมาปึ๊บ นี่ฮะโอ้โห นะฮะผมนี่จะดวงดีที่สุดในวันนี้ฮะ ร่วมฉลอง 23 ปีแมคโครฮะรับรางวัลจากกระทิงแดง
แคมเปญกระทิงแดงแจกใหญ่ฉลองครบรอบ 23 ปีแมคโคร แจกใหญ่เมื่อซื้อสินค้าในเครือบริษัท เครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดครบทุก 899 บาท รับฟรีทันทีเสื้อทีเชิ้ตกระทิงแดงสุดเท่ 1 ตัว และทุกๆ 299 บาท รับคูปองลุ้นโชค 1 ใบ ส่งชิงโชคลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ฟีโน่มากถึง 23 คัน และสร้อยคอทองคำ 23 รางวัล อย่าช้าเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 18 กันยายนนี้นะครับ